ค่ะมาดูความสำเร็จของการขยายพันธุ์ปลานีโม่กันบ้างนะคะที่จังหวัดตรังค่ะ ซึ่งการขยายพันธุ์ปลานีโม่นะคะขยายพันธุ์ได้ถึง ยี่สิบ สายพันธุ์ค่ะ ยอดขายนะคะหลายแสนบาททีเดียวค่ะ ส่งขายทั้งในประเทศและต่างประเทศรวมถึงค่ะปล่อยคืนสู่ทะเลตรัง เพิ่มประชากรปลานีโม่ในธรรมชาติค่ะ ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งตรัง นางสาวพัชรีสุนสั้นนะคะ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยค่ะ เผยถึงความสำเร็จในการเพาะขยายพันธุ์ปลาการ์ตูนหรือปลานีโม่ได้จำนวน ยี่สิบ สายพันธุ์ด้วยกันค่ะ ซึ่งทั้งนี้ปลานีโม่นะคะ ปลาประจำถิ่น ฝั่งตะวันออก ฝั่งอ่าวไทย ฝั่งอันดามัน สายพันธุ์ต่างประเทศและปลานีโม่ไฮบริดค่ะ ซึ่งเป็นลูกผสม เช่น ปลาการ์ตูนลายปล้องการ์ตูนส้มขาวการ์ตูนอานม้าการ์ตูนอินเดียการ์ตูนมะเขือเทศการ์ตูนแดงดำการ์ตูนทองการ์ตูนเพอร์คูล่าการ์ตูนปิกัสโซและอื่นๆค่ะ ซึ่งก็มีสีสันที่สวยงามแตกต่างกันไปนะคะโดยเปิดจำหน่ายให้กับเกษตรกรที่สนใจนำไปเพาะเลี้ยงขายเป็นรายได้เสริม หรือเลี้ยงในตู้ปลาทะเล ซึ่งส่วนหนึ่งค่ะซื้อไปคืนสู่แนวปะการังตามถิ่นที่อยู่เดิมของปลาแต่ละชนิด มีขนาดความยาว สามถึงสี่ เซนติเมตรค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ตัวละ เจ็ดสิบถึงสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หากเป็นไซส์ใหญ่ราคาก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนะคะ ซึ่งแต่ละปีก็จะมียอดจำหน่ายปลาการ์ตูนไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ตัวค่ะ แต่ปีนี้ยอดจำหน่ายได้มากกว่าถึง ห้าหมื่น ตัวทีเดียวค่ะ สร้างรายได้เกือบ หนึ่ง ล้านบาทต่อปี โดยมีพ่อค้าคนกลางนะคะ มารับซื้อขายต่อทั้งในและต่างประเทศ เช่นเวียดนามมาเลเซีย และขายดีที่สุดนั่นก็คือปลาการ์ตูนลายส้มขาวและสายพันธุ์ปิกัสโซค่ะ ที่มีความโดดเด่นเรื่องของสีสันและความพริ้วไหว ส่วนลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปเลือกตักเองได้ถึงบ่อค่ะ เพราะว่ามีนักวิชาการนะคะ มีนักวิชาการคอยให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาการ์ตูนด้วยค่ะ ขณะที่ศูนย์วิจัยนะคะ ก็มีปลาการ์ตูนทั้งหมด ยี่สิบ ชนิดด้วยกัน พร้อมที่จะจำหน่ายอีกจำนวน สองพัน ถึง สามพัน ตัวค่ะ และถือว่าเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาการ์ตูนที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของภาคใต้ค่ะ
ผอ.ศูนย์วิจัยนะคะกล่าวว่าขณะนี้ทางศูนย์วิจัยสามารถผลิตปลาการ์ตูนได้ ยี่สิบ ชนิด มีทั้งสายพันธุ์พื้นเมืองและสายพันธุ์ลูกผสม ส่วนที่ขายหลักๆก็คือสีส้มขาวหรือนีโม่ค่ะ เป็นสายพันธุ์พื้นเมืองของฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทย ขายให้สำหรับผู้ที่สนใจไปเลี้ยงเป็นปลาตู้ ปลาสวยงาม หรือเอาไปปล่อยสู่ธรรมชาติ เป็นแหล่งที่มีปลาการ์ตูนธรรมชาติที่มีดอกไม้ทะเลอยู่แล้ว ซึ่งจุดเด่นของปลาการ์ตูนที่ตรังนะคะ ก็คือมีหลายสายพันธุ์ ทั้งลูกผสมและพันธุ์พื้นเมืองค่ะ ส่วนผู้ที่สนใจนะคะก็สามารถมาเลือกได้เองที่ศูนย์วิจัย หรือสนใจติดต่อได้ทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งตรัง หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด แปด ในวันและเวลาราชการ ดูจากภาพแล้วก็สดชื่นเลยนะคะ